ฮัลโหล สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผม Pulnwza กลับมาแล้วกับช่วง Unbox นะ เรียกว่า โปเกมอนนะครับนะ เป็นชุด V Starter Deck นะ Evolution นะ หรือว่า เป็นชุด Deck EV นั่นเองนะครับ ซึ่ง ไม่รู้ว่าจะสุ่มได้ V ไหมนะ ได้ก็ดีเนาะ ไม่ได้ก็เศร้า โอเค ซึ่งนะครับนะเหมือนเดิมเนาะ เราก็จะมาแกะกล่องดูเนาะ คือความต่างอ่ะ มันสุ่มเว้ย มันสุ่มแบบสุ่มเลย คือคุณซื้อกล่องมาหน้าตาไม่เหมือนกันหมด ไม่รู้ว่าเปิดได้อะไร นะ ก็วัดดวงดีนะครับนะ แต่ถ้าใครไม่อยากวัดดวงก็ควักเงินนะ ควักเงินไปซื้อมือสองก็เอานะ แต่ถ้ามือหนึ่งก็สุ่มอย่างเดียวครับนะ แค่คุณจะเริ่มเล่นนี่คือคุณก็สุ่มแล้วนะ ไง โคตรดวงปะ แกะมาเลย นี่นะครับเหมือนเดิมนะครับ จะมีเป็นพวกเคาน์เตอร์เนาะ เป็นพวกแบบ damage counter การ์ดสถานะแบบ เจ็บติดพิษอะไรก็ว่าไปนะครับนะ แล้วก็คู่มือนะ ซึ่งเราจะไม่เปิดอ่านเนาะ เพราะว่าผมเปิด TD มาเยอะเหมือนกันนะ ไม่ TD ดิ SD นะ SD เขาใช้คำว่า SD เนาะ ก็คือ Starter Deck นะครับอ่ะ ทีนี้ผมขออนุญาตซูมเข้ามาดิ ก็ดูหน้า ธาตุไฟ เอ๊ะ หรือว่าได้วีไฟหน้านะครับ แต่ได้ตัวหน้าตัวแรกเป็นเจ้ากระต่ายเนาะของภาคซอนชิลเนาะเป็น กระต่ายที่มันเตะบอลนะผมจำชื่อไม่ได้นะแต่รู้ว่าเตะบอลอะเป็นกระต่ายธาตุไฟนะ เป็นตัววิ่งนะตัววิ่งแบบเตะบอลเท่ๆนะแบบนั่นแหละโอเคครับเราก็จะมาแกะกันเลยนะซึ่ง ซีลถือว่า ซีลแน่นอยู่นะ โอ้โหนี่ไงได้ยินเสียงปะ แล้วผมต้องแกะไงอะ โอ้โหแป๊บนะ หมายต้องใช้เล็บที่ยาวของผมนะคือผมไม่ได้ตัดเล็บเลยนะแต่ว่าไม่ได้ออกจากห้องเลยไง อยู่แต่ห้องไงสิงไม่ได้ไปไหนเลยนะครับก็เลย นะสภาพก็อย่างที่เห็นนะ เล็บยาวผมยาวนะหน้าโทรมนะโอ้โหไม่ไหวจริงๆคือไม่ไหวกว่านี้ก็คือแกะยังไงนะ คำถามแรกแกะยังไงก่อน แกะยากเว้ย จะได้ละ จะได้ละ จะได้แต่ก็ไม่ได้แปลว่าได้ไง เฮ้ยได้แล้วอึ๊บนี่ไงโอเคครับเรา ลงซีลเอานะครับเดี๋ยวมันก็แกะได้เองแหละนะ คือจริงๆผมควรหากรรไกรมาไว้แต่แรกเนาะแต่ว่า ไหนๆก็จะไม่ใช้ละก็ใช้มือสดไปเลยนะ โทษทีครับแม่ไม่ได้แกะม่อนนานเนาะ มือ มึนจริงอ่ะผมก็จะเอา ซีลทิ้งไปเลยก็จะไปดู ตัวหน้ากล่องเป็นเจ้ากระต่ายนะฮิบานินะฮิบานิอ๋อ นั่นแหละนั่นแหละเป็นกระต่ายปุ๊บน่าได้สัก4ก๊อปปี้นะ3ก๊อปปี้ครับนะอัพไปล่างต่อไปนะครับเป็น เลบิฟุตนะเป็น เริ่มเป็นกระต่ายตัวใหญ่แล้วนะแบบว่าเห็นไหม ปืบไปแล้วก็เป็นกระต่ายนักบอลนะเอสเบิร์นนะมี skill โอ้ damage ทำอีกฝ่ายบวก damage ด้วยแล้วก็บวกตามการ์ดรางวัลที่หยิบไปแล้วด้วยว้าว ก็ถือว่าเป็นการ์ดดีนะสำหรับ SD นะครับผมว่านะ แล้วก็เป็นตัว อะไรวะไม่รู้อะเหมือน ตัวมีขนแล้วก็สักอย่างหนึ่งนะอัพเป็นผีเสื้อจำได้มันขึ้นเป็นผีเสื้อใช่ปะ ไม่ใช่แฮะ เอ๊ะหรือจำผิดวะแล้วก็เดนเตนะครับเอนเตนะเป็นสักตัวหนึ่งนะไม่รู้ซุปเปอร์บอลนะครับเปิด7หามอนนะ ควิกบอล1ใบโอ้โหรู้สึกดี คาบุ เปลี่ยนมือนะครับเปลี่ยนมือแล้วก็ถ้า ไตแล้วนะ ถ้ามีแค่มอนไม่ใช่ไตแล้วจำผิดตัวโทษที ถ้ามีมอนบนต่อสู้ใบเดียวเนาะได้จั่ว8ใบนะครับ เครื่องดื่มเช็คด่วนจีว้าวใช้ปุ๊บจบ turn ปั๊บหาการ์ดวิวัฒน์1ใบ เอามาอัพเลยว้าวโอเค แล้วก็เป็น Energy เอ้ยผมยังไม่เจอตัวใหญ่แล้วไม่มี VMAX ฮะ ขอแบบ V กับ VMAX อะไรเงี้ยนะจะรู้สึกดีมากเลย คือไฟออกขนาดนี้ยังไม่เจออีกอะขอร้องเถอะ ขอร้องเถอะ เฮ้ย G พิเศษครับ ติดโปเกมอนนะครับเพิ่ม Max HP 20ไปเห็นละเห็นละเห็นละออโรร่าครับเป็นอะไรก็ได้อึ๊บจุ๊บจุ๊บโอเคนี่โอ้ย ไม่ได้วีวะ โอเคเนี่ย ก็ไม่ได้แย่แต่คือผมอยากได้วีไงคือผมสะสมวีไงโอ้โหเงาเลย นี่ผมหยิบเองด้วยนะไม่ได้เจ้าของร้านหยิบนะครับหยิบเองด้วย บิด้าฮิตบาร์ทำ50เนาะแล้วก็ถ้า Dynamite Tackle ถ้าคนนี้เจ็บ100นะครับนะเพิ่ม damage 150ว้าว โอเค แล้วก็เป็นพืชโอ้โหเป็นธาตุตรงข้ามนะครับเป็นไฟกับพืชนะครับแหมพืชแพ้ไฟนะไฟแพ้น้ำเป็นไงแบบเราเจอน้ำก็เล่นพืชอะไรเงี้ยได้ป่าวะ เป็น สักตัวหนึ่งโอ้อัพเป็น ตัวจั่วนะเนี่ยคนนี้ แล้วก็เป็น สักตัวหนึ่งนะครับ อัพเป็นตัวนี้ ทอยเหรียญทำให้ฝ่ายเป็นหลับทอยก้อยอีกฝ่ายเป็นสับสนอ๋อ อ้าวแค่นี้เหรอมอนพืชเอามาซับแค่นี้เหรอแล้วก็เป็นจี้รัวๆเลยเป็นจี้พืชรัวๆเลย ขอแบบจี้พิเศษได้สักใบไหมไม่มีฮะ ให้เป็น น้องด้วงมาน้องด้วงมีท่าควิดนะครับ ป้า ใบหนึ่งสองใบ ม่อนปลอมสองใบหรือเปล่าสองใบชิบะอันนี้ม่อนแตกนะครับเรา ได้จั่ว7ใบเนาะแล้วก็ครอบจั่ว3เครื่องหอมวู้ของดีนี่หว่า แล้วก็ catcher แล้วก็สับเปลี่ยนโปเกมอน แล้วก็เลเวลบอลอุ้ยให้ของดีเยอะเลยนะเนี่ย ว้าว แล้วก็ใบสุดท้ายครับหมดแล้ว เป็นคุราระเนาะบอกว่า เลือกมอน สูงสุด2ใบแล้วก็พลังงานสูงสุด2ใบจาก ใน drop เนาะเอาขึ้นมือโอเค หมดแล้วนะครับนะก็ ส่วนตัวผมคิดว่าตอนนี้ผมเกลือนะคือผมอยากได้วุยสักตัวหนึ่งอะแต่ว่ามัน <laughs> โอเคเนี่ยน่ะ ก็เหงาแต่ว่าไม่เป็นไรโอเคครับซื้อมาเปิดขำๆนั่นแหละเนาะโอเคก็จบคลิปนี้ดีกว่านะไม่น่ามีอะไรละโอเคสำหรับคลิปแค่นี้บ๊ายบาย คลิปมันจบเร็วเนาะเดี๋ยวเติมอะไรไปท้ายคลิปแล้วกันนะครับโอเค ลุ้นเอาเองแล้วกันนะไม่รู้เหมือนกันว่าจะเติมอะไร <laughs> เฮ้ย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 บีเทสมีแล้วมีการ์ดโปเกมอนแล้วนี่มีแวนด้วยแต่ว่าไม่เสือกนะมีแค่ชุด BT CD แต่ว่าเราจะซื้อสิ่งนี้ไง
ซองนะ
สี่ซองเจ้ากี่ซองนะ
ซื้อสี่ซอง เราขอเลือกจิตบ้างดิ
เอาเราเลือกไปแล้วสี่ซองอะ แกก็เลือกเพิ่มนี้อะแกก็เลือกนี้อะ จะเลือกในมือเราไหม เอาในมือไหม มีเป็นล้านอันเลย
อืมก็ได้
เอาไหน โดน250แทนละ อันไหน
อืม อันนี้
อันไหนวะ
อันนี้แหละเออเออ
อันนี้อ่ะถือดิ เจ๊ไปคิดตังค์ เก็บก่อน เดี๋ยวต้องให้พนักงานมาปิดด้วย นี่เราเปิดต้อนรับบล็อกวีเลยนะ ใช่ไหม เราไม่คุยกันเลยอ่ะ มันยืนถือทำไมเนี่ย อันนี้แกหยิบใช่ไหม
อืม
ซองไหนไม่รู้แกหยิบให้เราปนมั่วมันละ สัมผัสแบบ ใช่วะ มันต้องใบที่เป็นฟอยล์อยู่หลังใช่ปะ
อืม
แต่บล็อกนี้เราไม่เคยเปิดเลยนะ โอ้ยเชอร์ไนท์ ก็
เกลือ
ไม่ได้แย่นะ เป็นตัวซับเจกที่ดี
เก็บดีๆดิ
แต่ว่าคนที่เปิดหลายบล็อกก็จะแบบเบื่อหน่ายหน่อย เพราะแบบ จะไม่ละ ต้องเอาใบนี้ไว้นี้ เป็นริ้ว เฮ้ย แก SR เชี่ย ไม่รู้ราคาใบนี้ เพราะไม่ได้เช็คตลาดเลย แต่ SR โอ้ย โอ้ย SR ว่ะ เฮ้ย ซาคุยะ เทคอะไรวะ แต่ว่าเป็นซับที่ไม่เก่งเท่าไหร่มั้ง 3ไพ่ขึ้นมือ แล้วก็เปลี่ยนไพ่เป็นบัตรการ์ดเปลี่ยนไพ่ ก็ SR SR คือ SR นะ โอ้ย นี่แหละ พลังแห่ง
เคาน์เตอร์
เอาแล้วนะ ไม่มีอะไร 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 โอ้ เอาไม่มีฟอยล์ สองนี้สองเกลือ สองนี้สองเกลือ แต่ว่าอันนี้ไม่เกลือแล้ว อันนี้ไม่เกลือแล้ว เราเหลืออีก 3 ซองนะ ก็ เอาใบหลังไว้หน้า เพราะใบนี้อาจจะเป็นฟอยล์หรืออาจจะไม่เป็นโกด เราเม่นมันตรงๆเลย ให้มันเฉียงงี้ อ้าว <laughs> ไม่มี <laughs> เกลือ เราเปิด6ซองใช่ไหม เราเกลือไป3อะนะ เฮ้ย จริงเหรอวะ ขอ V หรือ V Max บ้าง ขอ V หรือ V Max บ้าง เพราะเบื่อตัวเล็กหมดแล้ว เราได้ R ใบเดียวจริงเหรอวะ แก
อืม
ไอ้มาจิตนี้เรายังไม่ตัวใหญ่เลยนะ
อืม
ตัวใหญ่สักตัว <laughs> ยังไม่ได้เลย ขอสักตัวนึง
โอเค
เราได้
เกลือ
R แค่ใบเดียว เป็นไง ดีไหม
เกลือจบการรีวิวจบ